ครับวันนี้เราก็มาดู เกี่ยวกับ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มาอ่านหนังสือด้วยกัน ว่า กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เขา มีนโยบายที่ให้เราขับเคลื่อน ใน ในช่วงของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้อย่างไรนะครับ ซึ่งในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินของ คณะรัฐมนตรีนะครับ ของคุณ แพทองธาร ชินวัตรเนี่ยนะครับ การที่จะ จัดทำ นโยบาย บริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มันจะสอดคล้องอยู่สามส่วนด้วยกันก็คือ หมวดที่ห้านะ หน้าที่ของรัฐนะ หมวดที่หก แนวนโยบายแห่งรัฐ แล้วก็ในส่วนของยุทธศาสตร์ชาตินะ ในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติ นี้คณะรัฐมนตรี ของแพทองธารเนี่ยนะครับก็แถลงนโยบาย ต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็คือ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา ทุนมนุษย์นะที่เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ ประเด็นแรกประเด็นสำคัญเลยเนี่ยเวลา ไปในสนามสอบก็จะถามนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล นโยบายใดสำคัญเป็นอันดับแรก ในลักษณะนะ เขาจะถาม ก็คือเร่ง ส่งเสริมผลักดันให้เกิดการ พัฒนาคนไทยทุกช่วงวัย อย่างเต็มกำลังความสามารถ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิด ส่งเสริมการเกิดและการเติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กนะ จากนั้นก็จะมีการพัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นนะ การศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในนอกอัดเนี่ยนะที่เรา พูดกันบ่อยๆแล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิต ครับ ตอบโจทย์ทักษะการพัฒนาผู้เรียน นะ ลดภาระความเหลื่อมล้ำ ในการ เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพนะ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนสองภาษา โดยใช้เทคโนโลยีที่มีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วย จากนั้นเน้นการสอน ทักษะที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง ในชีวิตจริงนะ เพื่อหารายได้ Learn to earn เนี่ยนะ Learn to earn ทีนี้นโยบายของ หลังจากการกำหนด มาใน ในเชิงภาพใหญ่ของรัฐบาลแล้วเนี่ยนะ จากนั้นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาก็ได้มา กำหนดนะ ประกาศนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มุ่งมั่นที่จะสานต่อนโยบายนะครับมุ่งมั่นนะใช้คำว่ามุ่งมั่น สานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข เรียนดีมีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ของผู้เรียนเป็นเชิงประจักษ์ภายใต้หลักการนะครับ ภายใต้หลักการ การ ศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการ ศึกษาเพื่อความมั่นคง แนวทางการทำงานครับ แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มุ่งมั่นมุ่งที่จะสร้างการศึกษาที่เท่าเทียมนะ มุ่งสร้างอะไร มุ่งสร้างการศึกษาที่เท่าเทียม ภายใต้แนวคิด ปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ เพื่อพัฒนาคนไทยในทุกช่วงวัยให้ มี สามฉอก็คือ ฉลาด รู้ฉลาดคิดฉลาดทำ อ่ะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ดู กลศึกแรกนะครับ ถามว่า คณะรัฐมนตรีได้ กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยสอดคล้องกับการใดข้อใดไม่ใช่ สอดคล้องกับการใด ข้อใดไม่ใช่ ก หมวดห้าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญศูนย์ข หมวดหก แนวนโยบายแห่งรัฐตามรัฐธรรมนูญหกสิบ กหมวดห้า หน้าที่ของรัฐและหมวดหก แนวนโยบายแห่งรัฐ ตามรัฐธรรมนูญหกสิบ งยุทธศาสตร์ชาติ จ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกี้เนี่ยเรา ได้เรียนรู้ไปแล้วนะ ผมเกริ่นนำไปแล้ว ที่เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ ข้อนี้เนี่ยข้อกอเนี่ยก็ใช่ ก ข้อกอนี่ ข้อกอก็ใช่ ข้อขอเนี่ยก็ใช่ ข้อคอเนี่ยก็ใช่ งอก็ใช่ ที่ไม่ใช่ก็คือตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ นี่ข้อสองนะครับ ข้อสอง ถามว่าคณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นโยบายด้านการศึกษาให้ความสำคัญ ในการพัฒนา ทุนมนุษย์ที่เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศโดยใช้กลไกใด เป็นลำดับแรก นะ ใช้กลไกใดเป็นลำดับแรก ก็เร่งผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัย เต็มกำลังความสามารถ ขอส่งเสริมการเกิดการ เติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กอย่างเท่าเทียมเด็กไทยทุกคนเข้าถึง ศูนย์ดูแลเด็กปฐมวัยที่มีมาตรฐานการเติบโตได้ เรียนหนังสือให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะวิทย์เทคโน การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม ความสามารถด้านด้านการกีฬาก็พัฒนาระบบ การศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งระบบ นอกระบบตามอัธยาศัยการ เรียนรู้ตลอดชีวิตโดยใช้แพลตฟอร์มที่ทันสมัย ตอบโจทย์ ตอบปัญหาของผู้เรียนลดภาระ และความเหลื่อมล้ำในทางคุณภาพการศึกษา งอ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้สองภาษาโดยใช้เทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จอ ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชน การจัดการศึกษาทุกระดับ นะ นี่ท่านว่าข้อไหนครับ เป็นลำดับแรก เราก็ดูมาแล้วเมื่อกี้นะครับนะ อันดับแรกเลยนะ ก็คือ ทั้งหมดนี่ใช่หมดนะ แต่ที่เขาให้มาเรียงอันดับแรก นะ คือตรงนี้เร่งผลักดันเนี่ยนะ เร่งผลักดัน นี่มาดูข้อสามนะครับ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประชุมมอบ นโยบายการศึกษาให้แก่ส่วนราชการในสังกัดและองค์กรในกำกับ โดยประกาศนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยใช้กลไกใดเป็นอันดับแรก ใช้กลไกใดเป็นลำดับแรก ก็ มุ่งมั่นสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข ขอ หลักการการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตคอแนวทางการทำงานจับมือไว้ไปด้วยกัน งอสร้างการศึกษาที่เท่าเทียมผ่าน เครือข่ายการศึกษาเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต่อยอดพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัยได้มาตรฐาน จอ แนวคิดการปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศเพื่อพัฒนาคนไทยทุกคนทุกช่วงวัยให้ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดจำทุกอย่างที่กล่าวมาตรงนี้มันใช่หมด อันไหนเป็นอันดับแรกที่เป็นกลไกนะครับ ที่เป็นกลไกนะ อันดับแรกก็คือตรงนี้นะ คือนโยบาย อันดับแรกมาก่อน เมื่อมีนโยบายก็ต้องมีหลักการ พอมีหลักการ พอมีหลักการ ก็ค่อยมามีแนวทาง มีหลักการค่อยมีแนวทาง พอมีแนวทางค่อยมา สร้างการศึกษาที่เท่าเทียม พอสร้างการศึกษาที่เท่าเทียมก็ต้องมีแนวคิด แนวคิด นะนี่คือลำดับ ลำดับขั้นของมันนะ ข้อที่สี่นะครับ ในสี่ ทักทายกันก่อนเลย นะว่า วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศนโยบายกระทรวงศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้าน ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยให้ความสำคัญ เรื่องใดเป็นอันดับแรกนะครับ ตรงนี้นี่ท่านก็ต้องรู้ว่า ด้าน ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษานะ นะ มันมีอยู่แปดด้าน นะ มีอยู่แปดด้าน มีอยู่แปดเรื่อง ลดภาระครูแปดเรื่อง นะเรื่องแรกก็คือการ พัฒนาต่อยอดนะ วิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง การย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น สาม พัฒนาต่อยอดแก้ไขปัญหาหนี้สินครู หนี้สินครู สี่ จัดหาอุปกรณ์การเรียน ห้า ดำเนินการยกเลิกครูเวร หก จัดหานักการภารโรง เจ็ด ปรับลดงานที่ไม่จำเป็น ซ้ำซ้อน แปด แก้ไขปัญหา การขาดแคลนครูนะพอ พอผมทำงานแล้วตัวอักษรมันมันเคลื่อนนะครับตรงนี้ต้องขออภัยนะ ต้องขออภัยนะ ที่มาทวนนะมาทวน นโยบาย ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ นะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบแปด ถึง หกสิบเก้า นะครับนี่ฮะ ก็คือมุ่งมั่นนะ เราก็มี พร้อมกันนำเสนอนะมุ่งมั่นสานต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุขนะครับ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ภายใต้หลักการเนี่ยนะอย่าง การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ นะ การศึกษาเพื่อความมั่นคงนะ เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือแนวทางการทำงานผมก็สรุปให้นะ นะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะ นะมุ่งสร้างอะไรมุ่งสร้างการศึกษาที่ เท่าเทียม ผ่านเครือข่าย การศึกษาเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดเห็นไหมครับ มันเรียงลำดับมาเรื่อย ปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศนะ เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัย ให้ สามฉอ ให้เกิดการสามฉอ ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำนะ ที่ไอ้ตรงฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้แหละ มันจะทำให้เกิดอย่างนั้นผมก็ทำนะ เกิดนโยบายสอง ลดภาระก็คือลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษานี่ มีอยู่แปดประเด็น แล้วก็ลดภาระ นักเรียนและผู้ปกครองมีสิบเอ็ดประเด็น ทีนี้ไอ้แปดประเด็นกับสิบเอ็ดประเด็น มันมีอะไรบ้าง ผมเลยมาชวนท่าน คิดนะ นะ ในคนศึก ในคนศึกในข้อที่สี่นะ ในข้อที่สี่ นะ ได้คำตอบเลยไหมอันนี้ก็ใช่นะอันนี้ เป็นนโยบายหมดนะ แก้ไขปัญหาหนี้สิน เป็นข้อที่สามนะครับ ประเมินวิทยาฐานะเป็นข้อหนึ่ง ครูย้ายครูคืนถิ่นข้อสอง จัดหาอุปกรณ์การเรียนในข้อสาม นะ ยกเลิกครูเวรในข้อสี่มาใหม่นะครับใหม่ๆ ใหม่ๆเลยนะเพราะฉะนั้น เป็นอันดับแรกอันดับแรกก็คือเขาว่ามายังไงเราก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ต้องไปคิดมาก นะ ข้อห้า ถามว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายนะ ด้านลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษาเรื่องใดต่างจากพวก เรื่องใดต่างจากพวก เมื่อกี้ผมไล่มาแล้วอ่า มาดูหน่อย พอ พอดูเฟรมนี้แล้วเรารู้แค่แปดใช่ไหมเรามาดูไอ้ตรงแปดเนี่ย ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาต่อยอดประเมินวิทยาฐานะเราคุ้นไหมครับคุ้น ย้ายครูคืนถิ่นคุ้น หนี้สินคุ้นจัดหาอุปกรณ์การเรียนคุ้น นะ ที่ไม่คุ้นเนี่ยก็คือ การดำเนินการยกเลิกครูเวรจัดหานักการ ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นซ้ำซ้อนแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู อ่าเรากลับไปดู ดูข้อคำถาม ต่างจากพวก คำว่าต่างจากพวก จัดหาครูเวรใหม่ไหมครับ จัดหาอุปกรณ์การเรียน เก่าหรือใหม่ครับ อันนี้ อันนี้ใหม่นะ จัดหานักการอันนี้ก็ใหม่ครับ ปรับลดภาระงานไม่ซ้ำซ้อนอันนี้ก็ใหม่ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู อันนี้ก็ใหม่ ที่ยังเป็นของเก่าอยู่ที่ จาก รัฐบาล เดิมนะครับ ก็คือตรงนี้นะ จัดหาอุปกรณ์การเรียนนะอุปกรณ์การเรียน เห็นไหมครับ ท่านอยากได้ในแนวไหนผมผมก็มีให้นะนี่นะ เป็นแบบนี้ หรือ ท่านไหน อยากดู แบบ สรุป ในรูปของ สำนักถอดรหัสสอบนะ เราก็มีให้นะ มีให้ หรือว่าอยากจะดูในรูปของฉบับเต็มนะ ฉบับเต็มที่ประกาศลงหน้าราชกิจจานุเบกษา วันที่สิบสาม เราพูดพูดกันเต็มเต็มไปเลยนะ พูดพูดกันเต็มเต็มอย่างนี้ ครับ เราก็ถามอยู่ตรงนี้แหละครับนะ มีอยู่สองสามหน้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อย ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับนะ สำหรับวันนี้ พอดีใกล้กาแฟเช้าแล้วนะครับ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ ทักทาย ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ